ใครที่มีปัญหาเรื่องการตั้งเป้าหมาย แล้วทำไม่ได้สักที ไม่ประสบความสำเร็จกับการตั้งเป้าหมายสักทีนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ไปตั้งเป้าหมายใหม่ซะนะคะ คุณจะได้เป้าหมายที่ชัดเจน เพราะว่าสิ่งที่โค้ชจะบอก เป้าหมายของคุณอ่ะ มันคือ Life Project ของคุณ Life Project มันคือเป็นเป็นโปรเจกต์ชีวิตอ่ะ เป็นโปรเจกต์ที่คุณจะต้องมีความมุ่งมั่น มีความแน่วแน่ แล้วก็มีปณิธานกับมันอย่างจริงจังอ่ะ คุณเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้นะคะ เช็คด่วนๆเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่คุณตั้งเป้าหมายมาน่ะ มันเข้าข้อหนึ่งไหม คือคุณแค่อยากได้มัน คือคุณวอนมันน่ะ อยากได้มันน่ะ เห็นคนอื่นมี เห็นคนอื่นได้ แล้วคุณก็แค่อยากได้มันบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็ข้อที่สองที่คุณจะต้องเช็คตัวเอง คือคุณตั้งเป้าหมายแล้ว มันต้องได้มันเท่านั้น ไม่ใช่แค่ต้องการ ไม่ใช่แค่ want แต่คุณต้องได้มัน คือ need คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มันเนี่ย คุณจะเดือดร้อนเลย เดือดร้อนยังไง คือคุณอาจจะไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีงานทำ และชีวิตคุณไม่สามารถที่จะดำเนินไปต่อได้ นั่นคือเป้าหมายที่เข้าข้อที่สอง คือคุณต้องได้มันเท่านั้น ต้องประสบความสำเร็จกับเป้าหมายนั้นเท่านั้น เป้าหมายที่คุณตั้งมาทั้งหมด ตั้งแต่เล็กจนโต ตั้งแต่คุณเคยตั้งเป้าหมายมาเนี่ย คุณไปเช็คเลยว่า เป้าหมายที่คุณเคยตั้งอ่ะ มันเข้าข้อหนึ่งหรือข้อสองนะคะ แล้วก็ไปเช็คต่อว่า ถ้าเกิดว่า เฮ้ย มันเข้าข้อสองนะ มันไม่ใช่ข้อหนึ่ง มันต้องได้ เฮ้ย มันต้องได้ มันต้องได้เท่านั้น แล้วคุณไปดูนะคะว่าคำว่าต้องได้ของคุณเนี่ย เป้าหมายของคุณน่ะ มันทำเพราะอะไร ข้อแรกนะคะ ก็คือทำเพราะว่ามันมีคนกดดันมาเว้ย คือกดดันมากเลยอะ ดูถูก สบประมาทมากเลยว่าหน้าอย่างเงี้ยเหรอ จะประสบความสำเร็จ หน้าอย่างเงี้ยเนี่ยนะ มันจะทำได้ แล้วคุณก็คิดในใจว่า เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู นี่คือเป็นการทำเพื่อที่จะเอาชนะคนอื่น ด้วยความกดดัน มันก็จะมีแรงขับเคลื่อนจากพลังงานที่เป็นลบ ฟังให้ดีนะคะ มันจะขับเคลื่อนเป้าหมายเนี้ยจากพลังงานที่เป็นลบ เพราะว่าเราอยากเอาชนะ หรือว่ามันต้องได้ ฉันตั้งเป้าหมายแล้วมันต้องได้ และมันคือ มันคือเวลาของฉันแล้ว เวลานี้แหละที่ฉันจะออกมาสำแดงฤทธิ์ เวลานี้แหละที่ฉันรอคอยมานานว่า เป้าหมายนี้ life project เนี้ยของฉันเนี่ยมันต้องได้เท่านั้น และฉันออกมาทำมันเนี่ยฉันตั้งเป้ามันเนี่ย เพราะว่าฉันเนี่ยมีศักยภาพแล้วฉันอยากจะมาโชว์ให้ทุกคนเห็นโชว์ให้ทุกคนดูว่าเฮ้ย เนี่ยมันคือตัวตนของฉัน เนี่ยมันคือความสามารถของฉันมันคือศักยภาพของฉัน ฉันอยากจะออกมาทำและฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันมีเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้มันสามารถที่จะขายได้มันสามารถที่จะแปลงเป็นเงินได้มันสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ฉันจะทำให้ดู นี่แหละมันคือตัวตนมันคือเวลาของฉันแล้วที่ฉันจะตัดสินใจแน่วแน่ว่าฉันจะเอาตัวตนของฉันเนี่ยออกมาแล้วฉันจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการที่จะทำมันท้าทายตัวเองมากๆเลยที่ฉันเนี่ยจะได้แสดงให้โลกรับรู้สักทีว่าฉันเนี่ย ทำอะไรได้บ้างข้างในมันสั่นสะเทือนมากๆเลย แล้วคุณก็ลุยตัดสินใจลงมือทำเลยว่า ไม่สำเร็จไม่เลิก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  เพราะมันคือ life project ของเรา แล้วมันต้องได้เท่านั้นฉันต้องการรวยฉันต้องการประสบความสำเร็จและต้องการมีความสุขไปพร้อมกับกองเงินกองทอง เอาหลักนี้ไปเช็คตัวเองด่วนๆนะคะแล้วก็ เขียนมาลงมา โปรเจกต์ใครโปรเจกต์มันนะคะแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายในชีวิตหลายด้านหลายอย่าง แต่คุณสามารถใช้หลักเนี้ย ในการที่จะเอาไปตั้งเป้าหมายแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปอ่ะเป้าหมายของคุณอ่ะมันจะประสบความสำเร็จแบบแน่นอนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็แชร์ไปให้เพื่อนแชร์ไปให้คนรู้จักด้วยความหวังดีด้วยความอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จร่ำรวยเติบโตนะคะแชร์ไปได้เลยนะคะ